สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอย่าเลื่อนผ่าน วันนี้เราจะพาทุกคนพุ่งทะยานไปมาดากัสการ์ไปดูดินแดนที่เหมือนหลุดมาจากจินตนาการสุดโหดของธรรมชาติ ลืมภาพป่าสีเขียวไปได้เลย เพราะที่นี่คือซิงกีเดอเบมาราฮา ป่าหินที่แหลมคมที่สุดในโลก จินตนาการดูนะ ยอดหินปูนนับล้านเล่ม แหลมเปียบเหมือนใบมีด พุ่งเสียดแทงขึ้นไปบนฟ้า มันคือเขาวงกตมรณะที่ถูกน้ำฝนและลมกัดเซาะมานานนับล้านปี ทุกย่างก้าวคือความเสี่ยง พลาดนิดเดียวผิวหนังคุณถูกกรีดเวิร์มแน่นอน เพราะหินพวกนี้แข็งและคมยิ่งกว่าเหล็กกล้าซะอีก แดดเผาลงมาบนหินสีเทา สร้างภาพสวยแต่แฝงความตายไว้ทุกตารางนิ้ว แต่น่าเหลือเชื่อไหมล่ะ ภายใต้หุบเหวมืดมิดและยอดหินคมกริบ กลับมีลีเมอร์สายพันธุ์หายากอาศัยอยู่ พวกมันกระโดดไปมาบนคมหินได้หน้าตาเฉย โคตรอัศจรรย์ มนุษย์อย่างเราทำได้แค่ยืนอึ้ง ฟังเสียงลมที่พัดผ่านร่องหินสิ เสียงหวีดหวิวชวนขนลุกนั่นน่ะ คือเสียงของป้อมปราการธรรมชาติที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก ชอบเรื่องราวสุดระทึกแบบนี้ใช่ไหม อย่ารอช้า กดติดตามช่องอย่าเลื่อนผ่านด่วนเลย จะได้ไม่พลาดการเดินทางสุดมันครั้งต่อไป ไปกันเลย